แนวรับสุดแกร่งแห่งเอซีมิลาน ฟิกาโยโทโมริ
ข่าวเร็ว ฉับไว แม่นยำ ตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ StepGuru โดย Razor Ben ฟิคาโยนะเป็นนักเตะที่มีจุดเด่นนะเขามีความเร็วความแข็งแกร่งเราคิดว่าเขาจะเป็นการเสริมทัพที่ดีในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังของพวกเรา นี่คือคำพูดของเปาโล มาลดินีนะครับตำนานกองหลังระดับโลกของ AC มิลานที่ปัจจุบันนั้นมาลดินีนั่งเก้าอี้ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของสโมสร ซึ่งเขาคนนี้เป็นคนเรียกร้องให้เซนโทโมริคนนี้เข้าสู่ถิ่นซานซิโร่นะครับตอนแรกเนี่ยคือขอยืมตัวมาก่อนนะครับแล้วก็ฟอร์มดีมากๆสุดท้ายขอเซ็นถาวรและโทโมริคนนี้ก็ไม่ทำให้แฟนๆเอซีมิลานและเปาโล มาลดินีคนนี้ต้องผิดหวังเพราะเขาทำให้เอซีมิลานนั้นสามารถคว้าแชมป์สกูเดโตสมัยที่ 19 ได้สำเร็จหลังจากรอคอยกันอย่างยาวนานถึง 11 ปีกันทีเดียวครับโทโมริคนนี้ก็ช่วยแบ่งเบาไมค์เมยองในด่านชาวฝรั่งเศสได้เป็นอย่างดีนะครับมาช่วยสกัดลูกบล็อกลูกสำคัญไว้หลากหลายจังหวะมากมายครับและโทโมริคนนี้มีส่วนอย่างมากที่ทำให้ไมค์เมยองคว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมของเกาโชเซนอาได้สำเร็จนะครับโทโมริครับถือว่าเป็นตัวหลักของ AC มิลานเลยนะครับลงไปถึง 40 นัดออกสตาร์ทเป็นตัวจริงถึง 38 นัดทำไป 1 ประตูนะครับโทโมริคนนี้กลายเป็นแนวรับตัวหลักที่สเตฟานโน ปิโอรีนั้นจะขาดไปไม่ได้เลยนะครับเพราะเขาคนนี้มีความไวความแข็งแกร่งดุดันครบเครื่องเป็น stopper ก็ได้เป็น cover ก็ได้นะครับทำให้เงิน 28.8 ล้านยูโรนั้นคุ้มค่าเป็นอย่างมากนะครับซึ่งทาง AC มิลานทั้งแฟนบอลทั้งบอร์ดบริหารผู้จัดการทีมนั้นก็ชื่นชอบเขาคนนี้เป็นอย่างมากเขาเล่นเต็มร้อยสู้เต็ม passion และก็เขาคนนี้เต็มที่มาตั้งแต่สมัยที่ถูกยืมตัวมาจากเชลซีแล้วนะครับและเขาคนนี้ก็ทำให้ AC มิลานนั้นต้องยอมใช้ option ซื้อขาดไปนั่นเองครับนั่นของ AC มิลานครับก็ยอมจ่ายเงินนะครับในการยืมตัวโทโมริคนนี้มาร่วมทัพนะครับและโทโมริคนนี้ก็ยืนเกมรับได้เป็นอย่างดีครับเขาทำให้ AC มิลานนั้นกลับสู่ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ช่วยให้มิลานนั้นจบรองแชมป์โอ้โหใครจะไปคาดคิดเลยครับว่านักเตะที่เป็นสำรองของเชลซีจริงๆนะฟอร์มดีครับแต่ว่าโอกาสการลงสนามน้อยเอซีมิลานก็เลยไปดึงตัวมาครับฟิคาโยโทโมริคนนี้นะครับเกิดที่คาลการีที่อัลเบอร์ตาที่ประเทศแคนาดาครับตอนนี้อายุเพียงแค่24 ปีเท่านั้นครอบครัวของโทโมรินั้นเป็นคนไนจีเรียครับแต่ว่าตัวเขาเนี่ยมาโตที่อังกฤษเรียกได้ว่าโอ้โหเป็นนักเตะ3สัญชาตินะครับอังกฤษแคนาดาแล้วก็ไนจีเรียและเขาคนนี้เป็นนักเตะที่ชื่นชอบฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กครับเข้าศูนย์ฝึกคอบแฮมของเชลซีตั้งแต่วัย 8 ขวบและเขาคนนี้ครับโหอยู่กับเหล่าแข้งดังมากมายของเชลซีในปัจจุบันครับแทมมี่ อับราฮัมที่ย้ายไปแล้วเมสันเมาท์ดีแคนไรส์เทเวอร์ชาราบาหรือว่าจะเป็นลีสเจมอะไรพวกนี้เขาอยู่ชุดเดียวกันนะครับผมโทมรี่ครับประสบความสำเร็จมากมายกับทีมเยาวชนของเชลซีครับเรียกได้ว่าตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าจะมีอนาคตกับเชลซีชุดใหญ่แต่อย่างว่าแหละครับเรื่องของฟุตบอลนั้นไม่มีอะไรแน่นอนมันก็เป็นวัฏจักรของฟุตบอลเลยครับทุกคนต้องได้รับโอกาสการลงเล่นทุกคนอยากลงเล่นไม่มีใครอยากเป็นสำรองไม่มีใครอยากถูกปล่อยยืมตัวบ่อยๆนะครับสมัยตอนที่อยู่เยาวชนของเชลซีนะครับคว้าแชมป์ FA ยูทคัพ2สมัยคว้าแชมป์ยูฟ่ายูทคัพได้2สมัยและเขาคนนี้ครับเคยมีชื่อเป็นนักเตะอะคาเดมี่ยอดเยี่ยมของเชลซีเมื่อปี 2016 มาแล้วด้วยนะครับผมเขาคนนี้เคยลงชุดใหญ่ของเชลซีมาแล้ว ยุคของกูสฮิดดิ้งนะครับเกมสุดท้ายของฤดูกาลที่เชลซีนั้นเสมอกับแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเลสเตอร์ไป 1-1 หลังจากนั้นมาครับโทโมรี่เนี่ยถูกปล่อยยืมไปหลากหลายทีมมากมายเพื่อที่อยากให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับไปที่ไบรตันโฮฟอาร์เบียนเอยหรือว่าจะไปที่ฮัลซิตี้ไปที่ดาร์บี้เคาน์ตี้ของแฟรงค์แลมพาร์ดและเขาคนนี้พอไปอยู่กับแลมพาร์ดครับกลายเป็นแนวรับคู่บุญเลยนะครับคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของดาร์บี้และพอแลมพาร์ดนั้นได้มาคุมเชลซีแบบงงๆนะครับเนื่องจากว่าเชลซีนั้นถูกแบนห้ามซื้อนักเตะแลมพาร์ดก็อาสารับงานตรงนี้ครับเพราะว่ามาริโซซารีนั้นทิ้งทีมไปคุมยูเวนตุสและแลมพาร์ดก็มารับงานครับและพอโทโมรี่ครับตามแลมพาร์ดมาก็ได้รับโอกาสลงสนามบ่อยครั้งครับลงมา 22 นัดทำไป 2 ประตูอีก1แอสซิสต์นะครับผมสามารถทำประตูได้ด้วยลูกที่เขายิงใส่วูฟแฮมตันนั้นเป็นประตูสุดสวยที่ติด top chart ของพรีเมียร์ลีกอีกด้วยนะครับผมโทโมรี่ครับก็หวังว่าตัวเขาเนี่ยจะได้รับโอกาสลงเล่นสนามอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าพอถึงฤดูกาลต่อมาครับเชลซีซื้อตัวนักเตะได้แล้วนะครับผมไม่โดนโทษแบนแล้วโอกาสลงสนามของโทโมรี่นั้นน้อยลงเยอะมากๆครับโอกาสลงสนามเพียงแค่ 4 นัดในทุกรายการในช่วงของครึ่งซีซั่นแรกครับและเขาไม่มีความสุขที่เชลซีอีกแล้วจนท้ายที่สุดนะครับเอซีมิลานนั้นมาขอยืมตัวไปโทโมรี่ไม่คิดอะไรมากครับต้องการได้รับโอกาสการลงสนามเขาย้ายไปที่ถิ่นซานซิโร่ทำผลงานได้ดีครับ22 นัดกับเอซีมิลานครับทำไป 1 ประตูแถมยิงประตูได้ในเกมใหญ่ครับในเกมที่มิลานนั้นบุกไปชนะยูเวนตุสได้ถึง3-0 และก็ฤดูกาลนี้ครับกลายเป็นตัวหลักของเอซีมิลานและเขาคนนี้ดูแล้วไม่น่าจะพลาดนะครับน่าจะได้ไปเล่นฟุตบอลโลกที่กาตาร์ในปลายปีนี้ผลงานดีขนาดนี้ครับถ้ากาเรต เซาเกตมองข้ามก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรแล้วเหมือนกันนะครับผมและเขาคนนี้ครับช่วยให้เอซีมิลานนั้นสามารถคว้าแชมป์สคูเดโตสมัยที่ 19 ได้สำเร็จนะครับผมก็ต้องมารอดูนะครับว่าโทโมรี่คนนี้ผลงานจะเป็นอย่างไรในฤดูกาลหน้าและฟุตบอลโลกนั้นจะมีโอกาสเป็นตัวจริงหรือเปล่าถามว่าติดไหมคิดว่าติดอยู่แล้วถ้าไม่เจ็บหรือว่าไม่เป็นอะไรนะครับก็ถือว่านี่เป็นแนวรับของดีที่เชลซีได้เสียไปกับเอซีมิลานคิดได้ตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เขากลายเป็นแนวรับสุดแกร่งแห่งซานซิโร่เป็นที่เรียบร้อยครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของ StepGuru กันด้วยแล้วกันนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้เรสเบนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สมัครใหม่ฟรี 100% ฝาก 100 รับ 200 คืนค่าคอม 0.7 ทุกยอดเล่น ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ เล่นเสียจ่ายครึ่ง @stepguru.